คลิปนี้นะครับจะสอนวิธีการเข้าไปตั้งค่า อุปกรณ์ สี่จี ของกล้อง Forsee ตัวนี้นะครับ ก่อนอื่นเราจะต้องเชื่อมเชื่อมต่อ Wi-Fi ของ กล้อง Forsee ก่อนนะครับ ซึ่งกล้องตัวนี้มันจะมีเราเตอร์ สี่จี หรือเราเตอร์ที่ใส่ซิม ได้ในตัวนะครับ เป็นอุปกรณ์อยู่อยู่ในตัวกล้องนะครับ ซ่อนอยู่ข้างในนะครับ อพอเราใส่ซิมเข้าไปเนี่ยเขาก็ จะนำซิมเนี่ยไป ให้บริการอินเทอร์เน็ตนะครับ ก็จะปล่อย Wi-Fi ออกมาทำให้ ทำให้ เหมือนกับว่าทำทำตัวเองเป็นเราเตอร์ สี่จี นะครับ เป็นเราเตอร์ปล่อย Wi-Fi เพื่อที่จะให้กล้อง หรืออุปกรณ์อื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นมือถือหรือคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก หรือกล้องตัวอื่นๆนะครับ จับ Wi-Fi แล้วก็ใช้เน็ตได้นั่นเอง ทีนี้การตั้งค่านะครับ การตั้งค่า ตัว สี่จี ที่ใส่มาในในกล้องตัวนี้นะครับ เราก็ต้องจับ Wi-Fi ก่อนนะครับ เราจะต้องจับ Wi-Fi ชื่อ MiFi ตัวนี้นะครับ รหัสโรงงานจะเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ ตามนี้เลยนะครับ รหัสตามนี้เลย เมื่อเราเชื่อมต่อเสร็จแล้วนะครับ ให้เราเปิดเว็บเบราว์เซอร์ขึ้นมานะครับ Google Chrome ก็ได้นะครับ แล้วพิมพ์ตัวเลขตามนี้เลยนะครับ หนึ่ง เก้า สอง จุด หนึ่ง หก แปด จุด หนึ่ง ร้อย แล้วก็จุดหนึ่งนะครับ จะเป็นเลข ไอ พี ของ ตัวเราเตอร์ซิมของกล้องตัวนี้นะครับ จากนั้นก็กด Enter เข้าไปนะครับ ระบบก็จะให้ใส่รหัสผ่านนะครับ ซึ่งรหัสผ่านก็เป็นรหัสโรงงานเนี่ยแหละครับ รหัสโรงงาน ก็คือแอดมินนะครับ ใส่แอดมินเข้าไป รหัสผ่านนะครับ รหัสผ่าน ค่าโรงงานจะเป็นแอดมินนะครับ admin แล้วก็กดล็อกอิน ก็จะมาหน้าหลักลักษณะนี้นะครับ ข้างบนก็จะเขียนว่า สี่จี นะครับ สถานะฝั่ง นี้ก็จะบอกว่าเป็นตอนนี้เราใส่ซิมอะไรอยู่ แล้วก็คลื่น สี่จี เป็นไงนะครับ มีกี่ขีด สถานะอินเทอร์เน็ตนะครับ มีการอัปโหลดดาวน์โหลด สถานะ พอร์ตแลนหรือแจ็ค อาร์ เจ สี่สิบห้า มีการเสียบไหม อันนี้ไม่ได้เสียบนะครับ เพราะว่า ตัวนี้ไม่ได้ใส่ให้มานะครับ ไม่ได้ใส่ให้มา แต่สายแลนที่เขาใส่ให้มาเนี่ยนะครับ มันเป็นสายแลนของ เดี๋ยวจะให้ดู สายแลนที่เขาใส่ให้มามันเป็นสายแลนของกล้องนะครับ ของกล้องไม่ใช่สายแลนของอุปกรณ์ สี่จี นะครับ เอาไว้ เอาไว้ สำหรับกล้องเชื่อมต่อกับสายแลนของอินเทอร์เน็ตทั่วๆไปนะครับ หรือเชื่อมเชื่อมต่อกับพวก เอ็น วี อาร์ ดี วี อาร์ นะครับ ส่วนแลนของ ส่วนแลนของ เราเตอร์ สี่จี ที่ใส่มาให้ในนี้นะครับ เขาไม่ได้เสียบแจ็คมานะครับดังนั้นถ้าถ้าเราจะใช้เราก็ หามาเสียบได้นะครับ ประโยชน์ก็คือว่า พอเรา ใช้แจ็ค อาร์ เจ สี่สิบห้า หรือแจ็คแลนนะครับ เราก็สามารถเอากล้อง มาเสียบสายแลนก็คือว่าสมมติว่ากล้องนี้นะครับ ก็มาเสียบ เสียบในตัวมันเอง ก็ออนไลน์ได้เหมือนกันนะครับ ไม่ต้องเซต Wi-Fi ให้ยุ่งยากนะครับ ประมาณนั้นนะฮะ ทีนี้ไอคอนตัวต่อไปก็เป็นบอกบอกว่าซิมการ์ดนะครับ สถานะซิมการ์ด แล้วก็ สัญลักษณ์ Wi-Fi ตัวหลังเนี่ย บอกว่ามีอุปกรณ์เชื่อมต่ออยู่กี่ตัว ตอนนี้ สอง ตัวนะครับ เป็นโทรศัพท์ผมกับกล้องตัวกล้องของเขาเองนะครับ การตั้งค่านะครับ ก็จะมีการตั้งค่าแบบด่วน การตั้งค่าแบบ Advanced นะครับ สถานะตรงนี้ก็บอกว่าการเชื่อมต่อนะครับ ใช้เน็ตแค่ไหนนะครับ โดยปกติถ้าเราไม่ได้เปิดกล้อง หรือถ้าเราไม่ได้ใช้งานอะไรมากมายนะครับ เขาก็จะ ขึ้นศูนย์ ศูนย์ไบต์ลักษณะนี้นะครับ ทีนี้ Network ตรงนี้การเชื่อมต่อก็จะมีการตั้งค่า Wi-Fi การตั้งค่าเครือข่ายต่างๆนะครับ เราลองเข้าไปดูนะครับนี่ Network Setting ลองเข้าไปดูนะครับ Connect อ่า Connected Device อุปกรณ์เชื่อมต่อ สอง ตัวนี่สถานะการใช้งานอินเทอร์เน็ต แล้วก็เป็นอันสุดท้ายนี่เป็นพวก อี เอ็ม ไอ เลข อี เอ็ม ไอ เลขของ อ่าอุปกรณ์ สี่จี ที่ใส่มานี่นะครับ ถ้าเราจะเปลี่ยนรหัส Wi-Fi หรือชื่อ Wi-Fi เราก็เปลี่ยนจากตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือไปที่การตั้งค่าแบบรวดเร็วด้านบนตรงนี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวลองเข้าไปที่เมนู Wi-Fi Setting ดูก็ได้ครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะบอก ชื่อ Wi-Fi บอกการเข้ารหัสนะครับ แล้วก็บอก รหัส โรงงานที่ให้มานะครับ เราสามารถเปลี่ยนตรงนี้ได้เลยนะครับ เปลี่ยนเป็นรหัสอะไรก็ได้นะครับ อันนี้ผมเปลี่ยนเป็นเบอร์โทรผมนะครับ นี่รหัส Wi-Fi ผมเปลี่ยนเป็นตามนี้นะครับ อันนี้ Max Station Number นะครับ เชื่อมต่อได้ แปด อุปกรณ์นะครับ เสร็จแล้วกด Apply ตรงนี้นะครับ จากนั้นไปดูที่ อินเทอร์เน็ต Wi-Fi นะครับ เขาจะก็จะบอกว่า เปิดการใช้งานไหมอะไรนี้ครับ อินเทอร์เน็ต Wi-Fi Switch ปิดการทำงานอยู่ Advanced Setting นะครับ ก็มาดูว่า ขึ้นความถี่ Wi-Fi เป็น สองจุดสี่ นะครับ มาตรฐานนี้นะครับ Channel นะครับ แล้วก็โซนประเทศนะครับ ก็เปลี่ยนเป็นประเทศไทยก็ได้นะครับ จากตรงนี้ จากนั้นก็กด Apply ตรงนี้นะครับ ดับเบิลยู แลน นะครับ ก็มาดูนะครับ ตรงนี้สามารถ เราสามารถบล็อกพวก แมค Address ได้นะครับ แมค Address จะให้ใช้ อุปกรณ์ที่เป็น แมค Address ตัวไหนได้บ้างนะครับ ก็จะมี ที่ได้รับอนุญาตที่ที่ต้องบล็อกไว้นะครับ นะครับ ก็มีทั้งเป็น Blacklist Whitelist อะไรอย่างเงี้ยครับ จากนั้นตั้งค่าแล้วกด Apply ตรงนี้นะครับ จากเมนูนี้นะครับก็ไม่มีอะไรถอยกลับไป เมนูก็จะประมาณนี้นะครับ เป็นการตั้งค่า เพื่อเปลี่ยนรหัส Wi-Fi นะครับผม เดี๋ยวเราผมเดี๋ยวผมจะย้าย Wi-Fi ก่อน เดี๋ยวผมจะย้าย Wi-Fi ตัวนี้ก่อน ศูนย์แปดหนึ่ง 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 แปดหกสอง แปดแปดสามหนึ่ง เราจะเปลี่ยนรหัส Wi-Fi นะครับ ตัวไหนล่ะ กล้องตัวนี้นะครับ อันนี้ การตั้งค่าเครือข่าย ก็เห็น Wi-Fi เยอะแยะเลย นี้เราจะย้าย Wi-Fi นะครับ เดี๋ยวจะย้ายไปตัวนี้ อันนี้ แล้วก็ใส่รหัสผ่าน ศูนย์แปดหนึ่งแปดหกสองแปดแปดสามหนึ่ง พอเราย้ายเสร็จแล้วเราก็กดบันทึก ตกลง
Connecting. Please wait. Connect to router successfully.
อืม เขาบอกว่าเชื่อมต่อเสร็จแล้ว เสร็จเรียบร้อย
แล้วเขาจะฝากเงินให้ซื้อซื้อซื้อหยังฝากกินเนี่ย ตอนเมื่อเราก็หาดอกของเขาหลาย
Connecting. Please wait. Connect to router successfully.
อืม เขาบอกว่าเชื่อมต่อเสร็จแล้ว เสร็จเรียบร้อย
แล้วจะหาของฝากแล้วเขาจะฝากเงินให้ซื้อซื้อซื้อหยังฝากกินเนี่ย ตอนเมื่อเราก็หาดอกของเขาหลาย
ทีนี้เราไปดูการเชื่อมต่อ Wi-Fi เขาก็ย้ายมา Wi-Fi นี้แล้วนะครับ